แพจินยอง หรือที่คนไทยรู้จักกันในนามน้องแพร เกิดวันที่ 10 พฤษภาคม ปีคศ 2000 จินยองเป็นพี่ชายคนโตของบ้าน ที่ต้องคอยดูแลทั้งน้องชายและน้องสาวด้วยตนเองมาโดยตลอด ในตอนที่คุณพ่อกับคุณแม่ออกไปทำงาน เดิมทีแล้วครอบครัวของจินยองได้สนับสนุนให้เขาเดินทางในสายนักกีฬา แต่เมื่อจินยองได้ค้นพบความฝันของตนเอง ระหว่างที่ได้นั่งดูงานประกาศรางวัลปลายปีกับครอบครัว เขาก็ได้ผันตัวเดินทางเข้าสู่สายวงการบันเทิง โดยเริ่มจากการเข้าเรียนที่โรงเรียนทางด้านศิลปะ ลีลา Art High School ก่อนที่จะเข้าไปเป็นเด็กฝึกที่ค่าย C9 Entertainment หลังจากที่เขาเข้าไปเป็นเด็กฝึกในค่ายได้เพียง 10 เดือน ก็ได้เข้าร่วมการประกวดในรายการ Produce 101 Season 2 ซึ่งออกอากาศในช่อง Mnet เมื่อปีคศ 2017 และโดยภาพลักษณ์ที่น่าดึงดูด จึงทำให้จินยองได้รับความนิยมจากแฟนๆ ตั้งแต่วันแรก ที่มีภาพถ่ายของบรรดาเด็กฝึกที่เข้าร่วมรายการ ในงานอีเวนต์งานหนึ่งปล่อยออกมา อีกทั้งยังได้รับการคัดเลือกจากบรรดาเด็กฝึกในรายการ จนได้รับตำแหน่ง Visual Center อันดับ 2 ไปครองอีกด้วย จินยองเป็นเด็กหนุ่มขี้อาย จึงทำให้ในการประเมินครั้งแรก เขาไม่กล้าแม้แต่จะมองกล้อง แต่ด้วยความพยายามฝึกฝนพัฒนาตนเองตลอดของเขา จึงทำให้เขาเปล่งประกายขึ้นมา และยังได้รับการคัดเลือกให้เป็น center ของเพลง Hands on Me ในการประเมินรอบสุดท้ายของรายการ อีกทั้งยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Wanna One ซึ่งเป็นวงโปรเจกต์ที่มีอายุสัญญาเพียง 1 ปี 6 เดือนอีกด้วย
켜줄게 사라지지 않게.
หลังจากที่จินยองสิ้นสุดสัญญากับวง Wanna One แล้ว เขาก็ได้รับการเปิดตัวในฐานะหนึ่งในสมาชิก line up debut บอยกรุ๊ปวงแรกของค่าย C9 Entertainment เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปีคศ 2019 โดยก่อนที่เขาจะเริ่มทำกิจกรรมในฐานะบอยกรุ๊ป จินยองได้เริ่มต้นทำกิจกรรมเดี่ยวก่อน โดยการปล่อยซิงเกิลอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองออกมา ในวันที่ 26 เมษายน ปีคศ 2019 และใช้ชื่อซิงเกิลว่า Hard to Say Goodbye
I love you 너를 사랑한단 말.
จากนั้นเขาก็ได้เริ่มต้นจัดแฟนมีตติ้งเดี่ยวของตัวเองเป็นครั้งแรก ในชื่อ แพจินยอง First Asia Fan Meeting Tour I'm Young โดยเริ่มต้นจากที่โซล ประเทศเกาหลีใต้ ในวันที่ 27-28 เมษายน ปีคศ 2019 แล้วจึงเริ่มตารางเอเชียทัวร์ต่ออีก 7 ที่ได้แก่ มะนิลา โอซาก้า โตเกียว สิงคโปร์ กรุงเทพ ฮ่องกง และไต้หวัน โดยแพจินยองได้มาจัดแฟนมีตติ้งที่ประเทศไทยเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ปีคศ 2019 ที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี ซึ่งในงานวันนั้นจินยองได้สร้างความประทับใจให้แก่แฟนๆชาวไทยตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มงาน เนื่องจากบริเวณสถานที่จัดงานฝนตกหนัก จินยองจึงได้ฝากทีมงานประกาศว่า หากมีแฟนๆท่านใดเปียกฝน ให้ไปรับเสื้อยืด Official มาเปลี่ยนได้เลย หลังจากสิ้นสุดการทำกิจกรรมเดี่ยวแล้ว จินยองก็ได้กลับเข้าร่วมฝึก เพื่อเตรียมตัวที่จะเดบิวต์กับสมาชิกคนอื่นๆ อีก 4 คนได้แก่ BX ซึงฮุน ยงฮี และฮยอนซอก โดยได้ประกาศชื่อวงอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม ปีคศ 2019 ใช้ชื่อว่า CIX ซึ่งย่อมาจากคำว่า Complete in X และในวันที่ 23 กรกฎาคม ปีคศ 2019 จินยองก็ได้เดบิวต์ในฐานะ center ของวง CIX อย่างเป็นทางการ ในอัลบั้ม Hello Chapter 1 Hello Stranger
펼쳐져 It's a movie, movie star.
ซึ่งการเดบิวต์ครั้งนี้ของเขาได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างดี จนทำให้ได้รับถ้วยรางวัลในรายการเพลงถ้วยแรก หลังจากเดบิวต์ได้เพียงแค่ 7 วัน ถือเป็นก้าวแรกของการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเลยทีเดียว หลังจากนั้นจินยองก็ได้ปล่อยอัลบั้มร่วมกับ CIX ออกมาอีกเรื่อยๆ ได้แก่ อัลบั้ม Hello Chapter 2 Hello Strange Place ในเดือนพฤศจิกายน ปีคศ 2019
I'm going on. They don't care no more.
อัลบั้ม Hello Chapter 3 Hello Strange Time ในเดือนตุลาคม ปีคศ 2020
벗어날 수 없는 네 안에 갇혀 난.
อัลบั้ม Hello Chapter 4 Hello Strange Dream ในเดือนกุมภาพันธ์ ปีคศ 2021 และได้ปล่อยอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกอย่างอัลบั้ม OK Prologue BOK ในเดือนสิงหาคม ปีคศ 2021
닿을 수 없을 만큼 높이 오른 별이
ล่าสุด CIX ก็ได้คัมแบ็กพร้อมกับอัลบั้ม OK Episode 1 OK Not เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม ปีคศ 2022 ที่ผ่านมา
Nothing can stop me, yeah.
นอกจากการปล่อยอัลบั้มแล้ว จินยองยังได้จัด online fan meeting ร่วมกับ CIX ครั้งแรก ภายใต้ชื่องานว่า Hello Fix ในเดือนตุลาคม ปีคศ 2020 และได้จัดคอนเสิร์ตครั้งแรกด้วยกัน โดยใช้ชื่อว่า CIX First Concert Label ซึ่งได้เริ่มต้นในวันที่ 15-17 เมษายน ปีคศ 2022 ที่โซล ประเทศเกาหลีใต้เป็นที่แรก ก่อนที่จะเริ่มทัวร์คอนเสิร์ต CIX First Concert Rebel in US ต่อ โดยได้จัดขึ้นใน 6 เมืองได้แก่ Los Angeles, San Francisco, Atlanta, Dallas, Chicago และ New York ซึ่งทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้เริ่มต้นที่เมืองลอสแอนเจลิสในช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา และปิดท้ายทัวร์ด้วยการแสดงคอนเสิร์ต CIX First Concert Rebel in Japan Pinky Swear ในวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาอีกด้วย และเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2022 Official ของ CIX ก็ได้ประกาศทัวร์คอนเสิร์ต Second World Tour Save Me Kill Me โดยเริ่มต้นจากโซลประเทศเกาหลีใต้ ในวันที่ 30-31 ธันวาคมที่ผ่านมา แล้วจึงต่อด้วยทัวร์คอนเสิร์ตฝั่งยุโรปและอเมริกา นอกจากจินยองจะทำกิจกรรมในฐานะไอดอลบอยกรุ๊ปแล้ว เขายังมีโอกาสได้แสดงทักษะฝีมือการแสดงอีกด้วย โดยจินยองได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในนักแสดงนำเว็บดราม่าเรื่อง User Not Found ซึ่งเขาได้รับบทชินอีจุน นักเรียนหนุ่มที่ได้รับความนิยมในโรงเรียนเป็นอย่างมาก โดย User Not Found ได้ออกอากาศครั้งแรกเมื่อเดือนธันวาคมปีคศ 2021 ที่ผ่านมา ไม่เพียงเท่านั้น จินยองยังได้มีโอกาสร่วมแสดงในภาพยนตร์เขย่าวขวัญของไทย อย่างเรื่องร้านของเก่า The Antique Shop ตอนมีดแห่งความแค้น Happy Birthday อีกด้วย โดยจินยองรับบทเป็นซง หนุ่มเกาหลีใต้ที่เคยมาเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศไทย แล้วถูกเพื่อนๆบูลลี่ เขาจึงกลับมาแก้แค้น ซึ่งร้านของเก่า The Antique Shop ได้มีกำหนดการฉายในโรงภาพยนตร์ไปเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน ปีคศ 2022 ที่ผ่านมา และกำลังจะเข้าฉายบนแพลตฟอร์ม Netflix Thailand ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้อีกด้วย การรับบทบาทในครั้งนี้ ถือเป็นครั้งแรกที่จินยองได้แสดงภาพยนตร์ เดบิวต์สู่จอเงินอีกด้วย จากเด็กหนุ่มขี้อายไม่กล้ามองกล้องคนนั้นจะพัฒนาขึ้นมาแค่ไหน สามารถไปติดตามและให้กำลังใจแพจินยองได้ที่ Twitter Instagram CIX Official ได้เลย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง กด Subscribe ให้madan.fun ด้วยนะ